ดูกีฬาดีๆกับ deetv สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวสารสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและติดตามกีฬาอีกครั้ง เรายังคงติดตามส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยในการแข่งขันกีฬา SEA games ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม โดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้าย รอบชิงเหรียญทองแล้วค่ะ deetv ก็ไม่ลืมจะนำโปรแกรมแข่งขันและถ่ายทอดสดมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลก่อนเกมจะเริ่มเช่นเคยก่อนไปรับชมโปรแกรมวอลเลย์บอลรอบชิงชนะเลิศ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้เรา ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง deetv ทั้งทาง YouTube และ Facebook หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง deetv เพื่อสนับสนุนการทำงานของแอดมินเพิ่มเติมได้ โดยกดที่สมัครสมาชิกหลังจากนั้นทำตามขั้นตอนง่ายๆของระบบ YouTube เท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากแฟนกีฬาด้วยดีเสมอมานะคะโปรแกรมแข่งขันวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 รอบชิงเหรียญทองแดง โดยเวลา 17 นาฬิกาค่ะ ทีมชาติฟิลิปปินส์จะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย วันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ค่ะ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เวลา 17 นาฬิกา เป็นการลงสนามพบกันระหว่าง ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนาม คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง GMM Grammy ช่อง 25 หรือรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube จากสถานีเครือข่ายประเทศเวียดนามได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับทีมวอลเลย์บอลชายของไทย ครั้งนี้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม B มีโปรแกรมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ดังนี้นะคะ เวลา 14 นาฬิกาค่ะ ทีมชาติอินโดนีเซียจะลงสนามพบกับทีมชาติกัมพูชา และเวลา 17 นาฬิกาค่ะ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนาม คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 9 อสมทค่ะและในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ ทีมชาติฟิลิปปินส์จะลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมา แข่งขันเพื่อชิงอันดับที่ 5 ของรายการด้วยค่ะ และในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 เป็นการแข่งขันรอบชิงเหรียญรางวัลประเภททีมวอลเลย์บอลชายค่ะสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยนะคะ เจ้าของเหรียญทองครั้งก่อน และเป็นแชมป์มาแล้วถึง 14 สมัย แม้ครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนผู้เล่นตัวหลักชุดใหม่ทั้งทีม แต่ความแข็งแกร่งก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคู่ต่อสู้เสมอ และเวียดนามซึ่งครั้งนี้เตรียมตัวมาดีกว่าทุกครั้ง ก็น่าจะใช้จังหวะการปรับเปลี่ยนทีมของไทย ซึ่งอาจจะมีบางช่วงที่ยังไม่ลงตัวของผู้เล่นในทีมใหม่ เพื่อเป็นจุดโจมตีในการเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติไทย เพื่อคว้าเหรียญทอง SEA games ครั้งแรกบนแผ่นดินเวียดนามสำหรับการแข่งขันชิงเหรียญทองประเภททีมหญิง ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม มีสถิติย้อนหลังที่น่าสนใจคือ ทั้งทีมชาติไทยและเวียดนามค่ะ เคยพบกันในรอบชิงเหรียญทอง SEA games มาแล้วทั้งหมด 9 สมัยค่ะ และเป็นทีมชาติไทยนะคะ ที่เก็บชัยชนะคว้าเหรียญทองกลับบ้านมาได้ทุกครั้ง และหากครั้งนี้ทีมตบลูกยางสาวไทยคว้าเหรียญทองได้อีกครั้ง จะทำให้ทีมชาติไทยทำสถิติเป็นแชมป์วอลเลย์บอลหญิง SEA games สมัยที่ 15 deetv ขอเชิญชวนแฟนกีฬาทุกท่านส่งกำลังใจเชียร์ทีมวอลเลย์บอลไทยทั้งประเภททีมหญิงและทีมชายให้สามารถเก็บชัยชนะคว้าเหรียญทองกลับมาฝากแฟนกีฬาได้อีกครั้งนะคะ และทั้งหมดก็เป็นโปรแกรมแข่งขันและถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลรอบชิงชนะเลิศกีฬา SEA games ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม เก็บมาฝากจาก deetv ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า deetv สวัสดีค่ะ